เตือนชาวพุทธทั้งหลาย ที่กำลังหลงทิศหลงทางไปเป็นเครื่องมือในการด่ากันเองในทางพระพุทธศาสนาไปเป็นเครื่องมือต่อสื่อสารที่ยุยง นะที่เขาด่าพระและเราไปตามด่าตามเขา ไปเป็นเครื่องมือเขาโดยการทำลายกันเองนั่นเขาเรียกว่าเขากำลังสร้างกระแสปลุกระดมให้คนพุทธทำลายกันเอง โดยเฉพาะชาวพุทธซึ่งเป็นฝ่ายฆราวาส ก็ด่าพระสงฆ์ตาม ตามการชี้นำของคนต่างศาสนาอย่างเช่นไอเบียร์คนตื่นธรรมหรือว่าสุจินหรือว่ากลุ่มมุสลิม เราถ้าไปด่าตาม เราก็กำเป็นเครื่องมือให้เขาชนิดอย่างดีเลย นะเพราะฉะนั้นนี่พระคุณเจ้าพระสงฆ์อ่ะ ท่านจะผิดบ้างถูกบ้างถ้าเราไม่เดือดร้อน มันก็เป็นเรื่องของท่าน คิดง่ายๆว่าถ้าเราไม่เดือดร้อนมันเป็นเรื่องของท่านเราก็จะรู้ว่า เราควรอยู่ในขอบเขตใด ถ้าชาวพุทธไปเป็นเครื่องมือให้เขาพระสงฆ์นะเขาไม่อยู่รองรับอารมณ์ ใครหรอก แล้วถ้าพระสงฆ์ ค่อยๆหมดไปเราจะมีความรู้สึกอย่างไรเป็นบาปกรรมอย่างมหันต์นะ ที่การด่าทอพระสงฆ์การให้ร้ายด่าทอท่านจะผิดจะถูกเรื่องของท่าน เราไม่เดือดร้อนก็ถือว่าใช้ได้ นะอย่าให้อาตมาพูดแรงไปกว่านี้นะนี่แค่เตือนตอนแรกนี่ ถ้ายังมีพฤติกรรมอย่างนี้จะเล่นหนักนะบอกให้เดี๋ยวก่อน <laughs> นะ ในคิริมานนทสูตรอ่ะถ้าเราคิดว่าเรายึดหลักในพระไตรปิฎกหรือคำสอน คิริมานนทสูตรพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลใดดูหมิ่นเหยียดหยามพระภิกษุสงฆ์ ที่ยังไม่ถึงปาราชิกคือถือว่าเป็นสิทธิ์ของตถาคตคือเป็นสิทธิ์ของพระพุทธเจ้าอยู่ ยังไม่ขาดจากความเป็นพระ บุคคลที่กระทำนั้นคือเป็นบาปอย่างมหันต์
แล้วฆราวาสมาสอนธรรมแข่งกับพระ ก็บวชมาสีสัญลักษณ์ของศาสนามันจะยังอยู่ศาสนาไม่ได้คงยาว นี่ไม่บวช และไปทำตัวทำลายศาสนาให้ให้สัญลักษณ์ของศาสนามันหายไปอันนี้เหรอพระอรหันต์น่ะแล้วก็หลงไปเชื่อกันน่ะ ใครมันก็พูดจังได้จังนั้นแหละสภาวะจำมามั่งอะไรมั่งอ่ะ แต่สำนึกที่มันมีปัญญาที่จะเข้าใจจริงอ่ะเพราะอาหารในศาสนามันควรจะมีคนปัญญาแล้วแทง แทงสภาวะหรือเรื่องอะไรที่มันเฉียบกว่าคนธรรมดาที่มันติดกันอย่างนั้นนะแล้วก็พากันไปเคารพอ่ะเออเดี๋ยวกูจะไปพระศรีอานพระศรีอานนี่โหมีความสุขทุกอย่างเหมือนกันจะกินอะไรก็มีเหมือนกันหมดมึงสุขอย่างนั้นแล้วมึงจะบรรลุธรรมได้ไงมึงไม่เห็นสภาพทุกข์ มึงก็ติดสุขกลายเป็นสุขโลกียะที่มันเป็นอยู่แล้วสอนเอาอะไรสอนเท่านี้ มันต้องเห็น สลับกันไปทุกอย่างเห็นความไม่เที่ยงมันคือสภาพธรรมที่แท้จริง ดันเอาเรื่องอย่างนี้มาตอนนี้คนก็ติดกันไปหมดอยากไปได้ความสุขอย่างนั้นคนอยากได้ความสุขนะ ตกลง พระศรีอานไม่ได้สอนธรรมเดียวกับพระเจ้าองค์ปัจจุบันนะ พระเจ้าองค์ทุกองค์ก็มาค้นเจอแล้วก็สอนเหมือนกัน มันจะได้สุขอย่างนั้นเหรอ สุขอย่างนั้นก็สอนยากสอนยากเหมือนเทวดาเหมือนคนรวยอ่ะ เหมือนเนี้ยพระอาจารย์ก็ไม่รวยเนี่ยก็สอนยากเหมือนกันหาคนก็มาหายาก หาคนมาฟังอย่างนี้ยาก ไม่ไม่ค่อยมีหรอกพระอาจารย์ก็เลือกเอาแต่คนน้อยๆนี่แหละคนที่เข้าใจนี่แหละ ใช่ไหม แสดงธรรมอ่ะ แล้วมันแสดงธรรมกันขึ้นขั้นหลุดพ้นขั้นอะไรกันเลย มันขั้นอย่างนั้น อะไรที่มันแสดงถ้าแสดงธรรมเนี่ยถ้าแสดงที่ทั่วไปนั่นไป ทำไมไม่ ทำไมทำไมไม่บวช ทำไมไม่มันมันมันข้อสงสัยว่าทำไมอ่ะ ฆราวาสสอนกันให้เกลื่อนกลาดไปหมด แต่สัญลักษณ์จริงๆของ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 ศาสนา ผู้ที่จะประกาศธรรมอ่างั้น พระพุทธเจ้าตอนสมัยพุทธกาลบวชให้สาวกทำไม งั้นพระเจ้าก็ไม่ต้องใส่เครื่องแบบ สาวกก็ไม่ใส่เครื่องแบบแล้วพอได้เครื่องแบบก็ให้ พวกที่มีเครื่องแบบไปไปสอนศาสนา แล้วท่านคิดดียังไง เอามาแข่งแข่งแข่งดีแข่งเด่นอย่างเงี้ย สมัยพุทธกาลมีสำนักไหนเปล่าสำนักฆราวาสสอนธรรมของพระพุทธเจ้ามันมีในพระไตรปิฎกไงมีในพุทธวจนะไหม ไปถามพุทธวจนะหนึ่งเขาตอกหงายท้องเลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องถึงพระอาจารย์
ใช่ค่ะ ฆราวาสก็ยังมีลูกมีเมียมีสามี ติดตามอยู่บริสุทธิ์ไม่พอ
เออ เออยังไปเชื่องมงายเชื่อนั่นนี่ ก็ไปถึงก็ไปท้าเลยว่าอาจารย์อาจารย์ อาจารย์สอนดีอาจารย์บวชเถอะอย่างเงี้ยมาช่วยกันจะลงศาสนาหน่อย ศาสนามันจะอยู่ยั่งยืน อาจารย์ขืนมาทำอย่างนี้ก็ ไม่ต้องแล้ว นอนฟูกนอนอะไรนอนอะไรถึงจะตามตัวยังไงก็ช่าง จะนุ่งขาวห่มขาวยังไงก็ช่างเป็นตะลสีตะลสีสอนทำตามแบบตะลสีตะลสีบอกว่าเนี่ยทำของนี้เป็นของพระพุทธเจ้าแต่ดันไม่ทำอย่างที่พระพุทธเจ้าควร ให้ทำ นี่บอกเนี่ยสมัยพุทธงั้นพระเจ้าก็เออเนี่ยเป็นฆราวาสละได้ทำของพระเจ้าแล้ว ก็ไปสอน ไปสอนนะเธอเป็นผู้ไปสอนได้ทำของเราเธอเป็นผู้ปฏิบัติมันมีไหมล่ะสมัยพุทธกาลมีพระสูตรไหนบ้างอะ แล้วเก่งกับพระเจ้านิดนึงมั้งเนี่ยไง เก่งกับพระเจ้านิดนึง
ต่อว่า
เออ
พระใบลานเปล่าก็สอนศิษย์เป็นพระอรหันต์เยอะครับ แต่นี่คือพระนะคะไม่ใช่ฆราวาส
ใช่ เพราะมันมีเครื่องแบบ แต่สำนึกของของพระอรหันต์ที่เป็นฆราวาส จะอยาก ถ้าเขามีปัญญาเขาพิจารณาแล้ว เขาควรบวชหรือเขาควรแสดงอยู่ในในนั้น และธรรมที่เขาแสดงเนี่ยมีคนไปเชื่อว่าเขาเป็นพระอริยเจ้า เพราะเผลอไม่เชื่อเขาว่าถึงขั้นอรหันต์ขั้นอะไรขึ้นมาอีก เพราะคนผู้เขารู้ธรรมเยอะผู้รู้นะรู้ก็รู้สิ เครื่องแบบก็เครื่องแบบที่สมควรก็สมควรที่สูงก็สูงมันก็ไม่มีที่สูงที่ต่ำกันแล้วก็เดินชนกันอยู่อย่างนี้แหละ มันถึงได้ว่างเป็นอรหันต์กันเต็มไปหมดนะ อืม เรายังบวชเลย เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ เชื่ออย่างนั้นก็มันไม่มีปัญญานี่ไงมันไม่พิจารณาอย่างนั้นก็ตัวเองตัวคนสอนก็ไม่ได้พิจารณาว่าจะจรรโลงศาสนาได้ยังไง ถ้าเขาเขาเขา มาพากันศึกษามาสอนทำแบบสอนแบบโลกโลกอ่าเนี่ย ถ้าจะตีความก็คือเขาสอนแบบโลกโลกเพราะปัญญาเขานี้เขาก็เลยสอนกันแบบโลกโลกแต่คนที่ไปเชื่องมงายว่าเขาถึงขนาดกับเป็นพระอริยเจ้าขึ้นมาไม่ต้องอะไรแล้วก็เอาแค่โสดาบันน่ะ ไม่สำนึกนี่ก็ ไม่ให้เกียรติกับนักบวชเนี่ย นักบวชเขาก็รู้นี่ ไม่ใช่ว่าจะดูแต่พระเหลืองแล้วเป็นนักบวชเมื่อไหร่ แล้วคนที่เป็นโสดาบันนี่ต้องมีปัญญาดี เพราะฉะนั้นเวลานั้นมันก็ต้องอ้างอิงผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่า ผู้ที่นั้นไม่ได้มาอวดตัวเองว่ามีคุณธรรมสูงจนกระทั่งลูกศิษย์ลูกหาพากันนับถือว่าโอ้ท่านผู้นี้นะเป็นผู้เลิศเป็นผู้เยี่ยมแสดงว่าท่านกำลังเป็นศาสดาองค์ใหม่ซึ่งไม่เอารูปแบบที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้ ในเมื่อท่านไม่เอารูปแบบที่พระพุทธเจ้าวางไว้แต่ไปเอาเอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาใช้ ไม่ได้อายตัวเองเลยไม่ได้อายเลยแล้วตัวเองบะโง่หรือฉลาด ไม่ได้เห็นเลยเรายังบวชเลยเราก็รู้เราก็อ่านมาเยอะ เราก็เคยเถียงเคยคุยแต่ให้เรามาถึงมาขนาดกับประกาศ ตัวเองเฮ้ย เนี่ยโหแล้วคนก็มาเยือนยอว่าท่านคงเป็นขนาดนั้นขนาดนี้ขึ้นมา เราก็ต้องรู้โหคุยไปนั่นไปเราก็ต้องรู้อยู่แล้วมันโง่มาอะไรล่ะ มันกลับไปพอใจที่จะอยู่อย่างนั้น บรรลุธรรมเราก็จะทำอย่างนี้ไหมจะสอนอย่างนี้ไหม เขาบรรลุธรรมปุ๊บเขาต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องจรรโลงศาสนา เขาก็บวชมาแล้วก็จรรโลงศาสนาไม่ใช่บรรลุธรรมแล้วมาสอนแข่งกับพระ ถ้าจะมันโง่เป็นควายอย่างนี้มันบรรลุธรรมก็มันก็ไปเป็นอาหารแบบควายๆอ่ะ ให้มันเกินเมืองไปเลย
เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
เออ
ก็คือไม่ใช่ว่าแบบฆราวาสบรรลุธรรมไม่ได้ฆราวาสสามารถบรรลุธรรมไม่ได้
บรรลุธรรมมาเป็นผู้บรรลุแจ้งมีปัญญาไม่ใช่บรรลุธรรมแบบโง่ๆให้กูรู้ธรรมกูบรรลุธรรม แล้วกูก็เกิดความอยากสอนขึ้นมาแล้วกูก็สอนแข่งเลย
ก็เลย
ไม่ได้คำนึงถึงว่าสมัยพุทธกาลท่านบวชสาวกแล้วก็ให้ไปสอนตรงโน้นสอนตรงนี้ เอาผ้าเหลืองที่เป็นรูปแบบอ่ะมันก็มันก็เป็นชีเปลือยแบบไอ้ พวก ไอ้นั่นน่ะเอาขึ้นของขึ้น <laughs> ไอ้พวกไอ้กุมารชีที่มันบวชไอ้มหาวีระ ไอ้ก็แบ่งแยกเป็นนิกายที่แก้ผ้านิกายที่เฝ้าวัด นิกายที่เป็นเซนเพราะความว่างเพราะอะไรเพราะกูไม่ยึดถืออะไรแล้วไม่ยึดถืออะไรแล้วแก้ผ้า ทำไมมันมีเครื่องแบบขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธ แล้วอยู่ดีๆก็ไปนุ่งขาวขาวหรือโกนหัวแล้วก็อยู่เป็นฆราวาส มันใช่เครื่องแบบที่ควรจะจะจะแสดงธรรมไหมอ่ะ เออถ้าอรหันต์โง่ขนาดนี้ กูก็ขอลาแล้วอย่างเงี้ย กูหนักใจกับ ศาสนาพุทธก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าศาสนาบารมี เราไม่ถึง
หมายความว่ามันมีสองประเด็นใช่ไหมคะพระอาจารย์ก็คือประเด็นที่บรรลุธรรมและอีกประเด็นหนึ่งแต่การบรรลุธรรมแล้วมาสอนแข่ง
เขาบรรลุธรรมแล้วเขามีปัญญาเขาจะมาแข่งกับพระทำไม
ค่ะ
เขาก็รู้ เอออาจจะไปสนทนากับพระแล้วก็เออ
ค่ะ
นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ลืมคิดว่าถ้าจะสอนก็บวชมาที่
ค่ะจะใช้เครื่องแบบให้ให้
ให้มันสมบูรณ์แล้วก็สอน
ให้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า
จะเอาผ้าเหลืองห้อยหูแล้วไปนั่งสอนไงพอไม่นั่นก็เอาเอาผ้าเหลืองออกกูก็ไปไปเป็นฆราวาสจะได้ทำอะไรได้ได้อย่างที่ฆราวาสเขาทำ